สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา แฟมิลี่นะคะ
เอาลองดิ
เอามาลองทำไม ตอนนี้นะคะ ศิลปินนะคะ
บ่ได้ค่อยได้ลอง
ร้องแล้วนะคะ
จ๋าบ่คืออยู่
นี่ไงต้นฉบับเนี่ยต้นฉบับเขาร้อง
อ่ะร้องร้องร้อง
โอ้ตัวนี้ไม่ทานเบิด จนเขาเลย
เพลงใหม่นะคะ เพลงใหม่นะคะ
จนเขา ลงสนาม
ที่เคยขาดไว้
ขาดไหล
มีแวว
มีแววแค่ลอยมาแต่ไกลจนใจบ่ดี แก้เกมจึงได้ก็ตาม ตั้งลำแล้วทุกวิธี ก็ยังเขาบ่ อีหลีต้องยอมเขาแล้วนะ ทนเวลาบาดเจ็บเหลือเพียงนาทีสุดท้าย แม่นสู้จน เอ็ม วี พี ในความฮักเขาก็คือตัวเขาที่เป็นคนใหม่จบเกมแล้วคะแนนอยู่หลังท้ายว่าง่ายๆว่าอายตกชั้น จากโตท็อปต้องมอบลี่ให้ถึงมาบอกใครบอกไปฮอดฝัน
ทำไมไม่ให้ต้นฉบับมาร้องให้ฟังวะเรามันโตก๊อปนี่
นี่ตัวก๊อปปี้เหรอ
บักคน ใหม่
เริ่ม ในความฮักเขา
ก็คือตัวเขาที่เป็นคนใหม่จบเกมแล้วคะแนนอยู่หลังท้ายว่าง่ายๆว่าไอ้ตกชั้นจากตัวท็อปต้องมอบลี่ให้ถึงมาบอกใครบอกไปฮอดฝัน
ไปดี เดี๋ยวไปหัดร้องก่อน
แค่มันบอกคนใหม่
เริ่มมาดีแต่พอไทย
โอ้ย
พาชมสวนดอกไม้นะคะ ฟังเพลงไปแล้วก็ชมสวนดอกไม้ไปนะคะ โอ้โห ดอกไม้นะคะ พา เอฟ ซี ชมสวนดอกไม้ฟังเพลงเพราะๆนะคะ
อายว่ามันก็สองสิเข้าทาง
โอ้โห เดี๋ยวแม่ดา ลืมนะคะ ลุงบอกว่าให้เอาปุ๋ยมาใส่เนาะ เดี๋ยวไปเอาปุ๋ยก่อนนะคะ ปลานะคะ ต้นไม้นี้ก็เขียวมากเลยนะ โอ้โห สีม่วงนี่สวยนะ ใส่ปุ๋ยนะคะ โอ้ ลมแรงนะคะ ดอกไม้เด็ดเสร็จหมดแล้วนะคะ ใส่ ปุ๋ยนะคะ อ่างละกำเนาะ โอ้ อันเล็กเยอะเลยนะคะ นี่เสร็จแล้ว เหลืออีกอ่างนี้ สี่อ่างนะคะ โอ้ ดอกอันนี้ ดอกเฟื่องฟ้าก็สวยมาก อันนี้คือใส่ปุ๋ยนะคะ กลัวมันค้างอยู่ที่ใบบัวนะคะ ก็เลยต้องเอา จุ่มลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้ว โห อุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะ มีผักกาดให้ผักกาดสวนด้วยนี่ กินได้ด้วยนี่ ดอกกุหลาบก็กำลังขึ้น ดาวเรืองก็กำลังสวย โห ต้นโพต้นนี้ก็จะใหญ่แล้วนะนี่ เก็บไว้ก่อนนะคะ เก็บไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยมาปลูกดาวเรืองกันนะคะ ตอนนี้แม่ดากำลังหาเสียมอยู่ กำลังหาเสียมอยู่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้แม่ดาแฟมิลี่ด้วยนะคะแม่ดาก็ ยังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วล่ะค่ะ เนาะ อ้าว ดอกไม้ที่แม่ดาปลูกยังไม่ได้รดน้ำเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อ๋อ เขารดน้ำให้แล้ว ปลาหมึกไผ่นอนี่ ผ้าขม่าไผ่นอนี่ ผ้าขม่าไผ่นอลืมนี่ เขารดน้ำให้แล้วนะ แม่ดาว่าจะมารดน้ำ อันนี้มันจะรดแบบไหนเนาะนี่
วอนไทยเท